สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้เรามีข่าวที่ การทำลายล้างอีกแล้วนะครับ นอกจากข่าวการจับกุมผู้ที่ ลักลอบตัดสายไฟแล้วก็ยังมีผู้ที่ คอยจ้องทำลายทรัพย์สินของการรถไฟนะครับ ข่าวนี้ก็คือ การรถไฟนะฮะเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กลุ่มบุคคลที่เข้าไปบุกรุกทำลายรั้วแผงกั้น ในพื้นที่โครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดง บริเวณนิคมรถไฟกม.สิบเอ็ดนะครับ พร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนช่วยสอดส่องดูแลผู้กระทำผิดด้วย นายเอกรัฐศรีอารยันพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าการรถไฟขอความร่วมมือให้ประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแลกรณีมีบุคคลเข้ามาบุกรุกทำลายรั้วแผงกั้นในพื้นที่โครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดง บริเวณนิคมรถไฟกม.สิบเอ็ด เพื่อทำเป็นทางลักผ่านนะฮะพร้อมกับขอแจ้งเตือนให้กลุ่มบุคคลดังกล่าวหยุดพฤติกรรมนี้อย่างเด็ดขาด เพราะการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการทำลายทรัพย์สินทางราชการนะครับมีโทษความผิดทางกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและอาญาตลอดจนอาจทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชนผู้สัญจรไปมาอีกด้วย ที่ผ่านมานะครับการรถไฟก็ได้ดำเนินการปิดกั้นรั้ว พื้นที่โครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดง บริเวณนิคมรถไฟกม.สิบเอ็ดนะครับพร้อมกับทำป้ายแจ้งประกาศเตือนห้ามบุกรุกไปแล้ว เพื่อดูแลความปลอดภัยนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกล้ำที่ดินในโครงการ เพื่อทำเป็นทางลักผ่าน แล้วก็มิให้บุคคลภายนอกเข้าใช้พื้นที่หรือนำยานพาหนะเข้าไปจอดในเขตโครงการจนอาจก่อให้เกิดอันตรายเนื่องจากในพื้นที่ดังกล่าวได้ใช้ประโยชน์สำหรับงานดูแลระบบไฟฟ้านะครับ อย่างไรก็ตามครับต่อมาก็พบว่ายังมีกลุ่มบุคคลเข้ามาทำลายแผงรั้วและก็บุกรุกทำทางลักผ่านซ้ำอีกนะฮะซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นอย่างมากทำให้เกิดอันตรายต่อสังคมส่วนรวมตลอดจนมีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเป็นอันตรายต่อประชาชนผู้ใช้รถสัญจรไปมาบนถนนสายหลัก และก็ผู้ใช้บริการรถไฟด้วย ดังนั้นนะครับการรถไฟจึงขอประณามและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อให้ดำเนินคดีเอาผิดให้ถึงที่สุด พร้อมกับขอความร่วมมือให้ประชาชนช่วยสอดส่องดูแลด้วยนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบของสังคม โดยสามารถแจ้งเบาะแสของผู้กระทำความผิดได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าทางเพจ Facebook ของ อ่า ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย ทั้งนี้นะครับ การรถไฟก็ได้คำนึงถึงความสะดวกและความปลอดภัยของประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณนิคมรถไฟ กม.สิบเอ็ด นะฮะ รวมถึงผู้ใช้ยวดยานพาหนะสัญจรไปมา โดยได้มีการสร้างสะพานลอยข้ามถนน พร้อมระบบไฟฟ้าส่องสว่างให้บริการแก่ผู้ที่ต้องการเดินทางจากนิคมรถไฟ กม.สิบเอ็ด ไปใช้บริการต่อที่รถไฟชานเมืองสายสีแดง รวมถึงประชาชนผู้ที่สัญจรไปมาละแวกใกล้เคียงให้เกิดความสะดวกปลอดภัยโดยไม่ต้องเดินผ่านในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับ ก็แม่ เฮ้อได้แต่ถอนหายใจกับ คุณภาพ ชีวิตของ คนไทยที่ต้องมาอยู่ร่วมกับ คน แบบนี้นะครับ ที่คอยจ้องทำลายเอาความสะดวกส่วนตนเข้ามา ซึ่งจริงๆแล้วข่าวนี้นะครับ เคยปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็เคยมีข่าว ชาวบ้านเจ็ดชุมชนเดือดร้อนนะครับ ถูกปิดทางนะครับ พันกว่าคนเลยนะที่อยู่ชุมชนละแวกใกล้เคียงก็ได้รับผลกระทบในการสัญจร ซึ่งจะต้องเดินทางอ้อมไปไกลจากเดิมเกือบสองกิโลเมตรนะฮะ ถ้าการรถไฟปิดทางเข้าออกตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งก็ได้มีตัวแทนชาวบ้านจากเจ็ดชุมชนนะครับ ตั้งแต่ ชุมชนสวนผัก ชุมชนเคหสถานเจริญชัย ชุมชนภักดี ชุมชนไซคู่ ชุมชนกรุงเทพพัฒนา ชุมชนหนองจุฬา และชุมชนหมู่บ้านไพฑูรย์นะครับ ไพฑูรย์นิเวศนะฮะ รวมผู้เดือดร้อนกว่าพันคนร้องทุกข์ไปว่าได้รับความเดือดร้อนจากการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ประกาศปิดทางสัญจร และก็ปิดจุดหยุดรถไฟบริเวณสถานีกม.สิบเอ็ด ที่เคยปิดมาก่อนหน้านี้ก็มีการไปร้องเรียนกันมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งการรถไฟก็เปิดมาใช้เมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมาก็ยังเปิดให้ใช้อยู่นะฮะ จนล่าสุดก็มีการปิดไปแล้ว พอปิดแล้วก็มีอย่างนี้แหละครับ มือดีครับมือดี ไม่ใช่มือ <laughs> ไม่ใช่มือที่มันดีนะครับ ก็เรียกเป็นภาษาเขาเรียกกันว่ามีมือดีมาแอบเปิดแอบทำนะครับ เอาเป็นว่าเป็นมือร้ายดีกว่านะครับ เป็นมือบอนนะ พวกมือบอน อ่า มา ทำมาเปิดมาทำลายอย่างนี้ชอบเหลือเกินนะครับ ทำลายของรัฐเนี่ย ถูกจับมาก็จะมาร้องโอดโอยต้องหาเช้ากินค่ำเป็นคนดีเป็นเสาหลักของบ้านอีกนะฮะ ก็การรถไฟเขาก็ขอประนามมานะครับผมก็ส่วนหนึ่งก็ขอร่วมประนามไปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ฟังมา จนจบนะครับสำหรับวันนี้ Take Photo มีข่าวมาเล่าให้กันฟังเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณแหล่งข่าวด้วยนะครับอย่าลืมแหล่งข่าวจากเพจทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ลงข่าวหลายๆสำนักด้วยเลย ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ